ทุกความสำเร็จมีเรื่องราว ทุกเรื่องราวล้วนมีเป้าหมาย 25 ปีสระบุรีเครื่องก่อสร้าง อดีตอันกล้าแกร่ง สู่อนาคตอันก้าวไกล ณ บัดนี้ขอนำทุกท่านร่วมเฉลิมฉลองความสำเร็จ และเริ่มต้นก้าวสู่มิติใหม่ พร้อมความสมบูรณ์แบบไปกับเรา Perfect Start.
สระบุรีเครื่องก่อสร้างเริ่มต้นก้าวแรกของการเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายอิฐบล็อก รวมถึงวัสดุก่อสร้างทุกประเภทมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2531 บนเส้นทางสายงานก่อสร้าง ผ่านร้อนผ่านหนาวทั้งงานหนักงานเบา สิ่งเหล่านี้ล้วนเรียกขานว่าประสบการณ์ ในธุรกิจด้านการผลิตและค้าวัสดุก่อสร้าง บริษัทได้ผ่านช่วงเวลาต่างๆ ผ่านความยุ่งยากของวิกฤตเศรษฐกิจมาอย่างมากมาย แต่ด้วยทีมผู้บริหารที่เข้มแข็ง ทีมงานที่ตั้งใจจริงในการทำงานอย่างหนัก รวมถึงพันธมิตรที่ดี ร่วมมือกันเพื่อโอกาสทางธุรกิจ ด้วยคุณภาพและมาตรฐานของการทำงานที่ซื่อสัตย์ ตลอดจนรักษาสายสัมพันธ์ที่ดีจากพันธมิตรและลูกค้า จึงทำให้บริษัทสระบุรีเครื่องก่อสร้างจำกัด ได้เติบโตและพัฒนารุดหน้าไปอย่างมั่นคง
ตั้งแต่สมัยบริษัทลิทาเพิ่งเริ่มตั้งบริษัท ก็ได้รับความเกื้อหนุนอุปการะจากทางสระบุรีเครื่องก่อสร้างอย่างต่อเนื่องตลอดมา คุณจรัญได้มีวิธีคิดในวิถีของคนรุ่นใหม่ ที่จะนำเสนอรูปแบบใหม่ๆ ซึ่งแตกต่างจากพื้นฐานของซัพพลายเออร์ทั่วไปในตลาด
เราก็เป็นพันธมิตรที่ดีกับสระบุรีเครื่องก่อสร้างมาเป็นเวลา 25 ปีนะคะ การที่เราเป็นคู่ค้ากันเนี่ยเราก็มีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันตลอดเวลานะคะ สิ่งที่ดีที่สุดของสระบุรีเครื่องก่อสร้างก็คือว่าสระบุรีเครื่องก่อสร้างจะมีการเจริญเติบโตเนี่ยเราก็มีการทำ business plan ร่วมกัน
จวบจนปัจจุบันสามารถขยายพื้นที่ฐานการผลิตจากเดิม 15 ไร่เป็น 80 ไร่ และยอดขายปีละไม่กี่ล้านบาทเป็นเกือบพันล้านบาทในปัจจุบัน นับได้ว่าเป็นผู้นำทางด้านการผลิตและขายวัสดุก่อสร้างในจังหวัดสระบุรีและจังหวัดใกล้เคียง มาถึงวันนี้สระบุรีเครื่องก่อสร้างได้ก้าวมาถึงขวบปีที่ 25 ปีที่เราตั้งมั่นว่าเราจะสร้างความพึงพอใจสูงสุดให้แก่ลูกค้าและคู่ค้าคนสำคัญของเราอย่างดีที่สุด โดยแนวคิดที่ว่า คิดดีทำดีด้วยคนดี